สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้เลือกชมกันในทุกๆวันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นแรง support ให้ช่องของเราด้วยนะคะทุกๆท่าน ในวันนี้นะคะท่านใดมองหารถกระบะมือสองราคาประหยัดเอาไปใช้กันนะคะ มีมาแนะนำให้ชมกันแล้วค่ะ Isuzu D-max ปี07 สวยๆ มีเล่มครบ ราคา 149,000 บาทค่ะ เลขไมล์ 200,000 กว่าโลนะคะคันนี้ เครื่องยนต์เดิมๆ 2,500 ซีซี เครื่องดีนิ่มๆ แอร์เย็น เพลงเพราะ กระจกไฟฟ้า เล่มชุดโอนครบ และทางด้านผู้ขายรับประกันการโอนให้ด้วยค่ะ สีสันดูดีรอบคันนะคะ สียังสวยค่ะ ตะเข็บตามนี้เลยนะคะ 149,000 บาท สนใจดูรถได้แถวรามอินทราซอย 39 มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ให้ด้วยนะคะ ใต้คลิปนี้ พร้อมกับข้อมูลเบื้องต้นค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ สนใจอย่างไรติดต่อกับผู้ขายโดยตรง และนัดหมายไปชมรถด้วยตนเองนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ